สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam ค่ะ วันนี้หนูจะโชว์รูปภาพหนูแชะนะคะ คือตรงนี้ค่ะ ดูทำดีๆสวยไหมสวยไหมคะที่ที่หนูผมยาวอะค่ะ สวยไหมคะที่หนูผมยาวค่ะ แล้วเนี่ยก็คืออันที่หมุนได้ คืออันนี้ มันหมุนได้ในตู้เย็นก็คืออันนี้ค่ะ แต่ก็แต่นี่ใช่ไหมคะเนี่ยก็คือกระดาษที่หนูทำตอนวันนั้นนะคะวันที่หนูมาที่แคนาดา แล้วหนูทำในนั้นแล้วมันเก่าเลย มันลบออกไปนิดหนึ่งหนูก็คือทำอย่างเงี้ยเห็นเห็นแต่สีฟ้านะ สีฟ้า สีฟ้านี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าคนคุยหนูเอาหนึ่ง คนคุยอีกเอาสอง คนคุยเอาสาม คนคุยเอาสี่ แล้วก็เอาห้าแล้วก็คอสไปเลยค่ะ แล้ววันนี้หนูจะกินอะไรด้วยค่ะ นี่ค่ะ
อืมพอแล้ว
ขอกินด้วยหรือปะ
อืมอืมอืมทำแม่
แล้วก็วันนี้หนูอะหนูได้เห็นข้างนอก
พอแล้วพอแล้วเองว่าเดี๋ยวค่อยเล่นมาหลังมามามา
นี่ ได้เห็นนิดนึงข้างนอก ข้างนอกได้เห็นนิดนึง ได้เห็นแล้วใช่ปะค่ะ แล้วนี่อ่ะ
โชว์อะไรมากมายเอานิดหน่อยก็พอ
เนี่ยก็คืออันที่ที่ที่หนูอ่ะชอบดู Monster Incorporated
อืมมามากินเร็ว
แล้ววันนี้หนูจะไปกินนะคะ
พอละแค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายกินก่อน
อืม